สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีหลังเกมที่ Sariyer เนี่ยเอาชนะ KARAYOLLARI สุดมัน สามต่อสอง เซตนะครับซึ่งแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่สู้กันได้อย่างมันนะครับแล้วก็เป็น Sariyer เบริเดียสปอร์เนี่ยเอาชนะไปได้ในเซตที่ห้านะครับเล่นกันห้าเซตไปเลยต้องบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยน้องบุ๋มบิ๋มน้องเพียวเนี่ยก็ทำไปได้คนละ สิบเก้า คะแนนนะครับก็ซึ่งเป็น top score ของทีมนะครับซึ่งหลังจากจบเกมเนี่ยแอดมินก็พยายามไปหาคอมเมนต์อย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันสองวันนี้แอดมินจะไม่อยู่ก็เลยต้องรีบๆหาคอมเมนต์ไปก่อนนะครับก็โดยคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีเนี่ยแอดมินก็หามาได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโดยคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีเนี่ยเขาบอกว่าแมตช์นี้เล่นฉันลุ้นเอาซะเหนื่อยเลยฉันลุ้นมากๆในเซตที่สี่แต่พวกเราก็ทำได้จริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นเกมที่คายอเรลี่ก็มีช็อตไปเหมือนกันในเซตสุดท้ายและเราก็ตบได้คมกว่าด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับชื่นชมอัจฉราพรที่เธอตบแก้แต่ละลูกมักจะได้แต้มเสมอเยี่ยมมากๆคอมเมนต์ต่อมานะครับจะเหนียวไปไหนกว่าจะได้แต้มเล่นเอาสาวๆเหนื่อยกันไปเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับวันนี้ไลล่าดูเซตไม่ค่อยเข้าจุดเท่าไหร่แต่เบอร์สิบทำได้ดีดูเข้าขากับชัชชุอรเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับถ้าพูดถึงสาวไทยชัชชุอรยังเป็นคนที่ทำคะแนนให้กับทีมได้เยอะเช่นเดียวกับอัจฉราพรที่แมตช์นี้เธอทำได้ดีมากๆตบได้แต้มหลายลูกเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับลิเบโรของเราทำได้ดีมากๆเหนียวเลยแมตช์นี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันสังเกตชัชชุอรมีการพัฒนาลูกตบที่รุนแรงขึ้นเยี่ยมเยี่ยมจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นแมตช์ที่มันมากๆและคอมเมนต์สุดท้ายนะครับฉันชอบสาวไทยนะตัวเล็กแต่ใจใหญ่มากๆแบบนี้ไม่ให้พวกเราชอบได้ยังไง และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์หลังเกมที่แอดมินไปหาได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ยังไงเนี่ยหลังเกมอาจจะมีคอมเมนต์เพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้ว่างๆแอดมินจะมาหาคอมเมนต์มาลงใหม่นะครับเพราะว่ากลัวแอดมินจะต้องไปต่างจังหวัดกลัวจะไม่มีเวลามาทำให้พี่น้องชาวแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ